สนับสนุนรายการโดยกองทุนพัฒนาไฟฟ้าสำนักงานกกพ.การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกับพลังงานไทยใหญ่อุดมกับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์นะคะวันนี้พุธที่ 12 พฤศจิกายนนะคะพามาดูเรื่องพลังงานสะอาดค่ะท่านผู้ชมที่ทำธุรกิจหรือว่าภาคอุตสาหกรรมที่ต้องการใช้พลังงานสะอาดนะคะต้องติดตามข่าวสารนี้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Direct PPA และเรื่องของ UGT 2 นะคะล่าสุดนี้คณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือกกพ.นะคะเตรียมประกาศอัตราการซื้อขายไฟฟ้าในโครงการ Direct PPA ภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะโดยมีเป้าหมายเพื่อรองรับการใช้ไฟฟ้าจากการลงทุนของธุรกิจ Data Center ในประเทศไทย 2,000 เมกะวัตต์ค่ะแล้วก็คาดว่าโครงการ Direct PPA นี้นะคะจะสามารถให้บริการได้นะคะในช่วงต้นปี 2569 นี้ค่ะโดยดร.พูนพัฒน์ ลีสมบัติไพบูลย์เลขาธิการคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการซื้อขายพลังงานโดยตรงระหว่างผู้ผลิตพลังงานและผู้ใช้พลังงานหรือว่า Direct PPA มีความก้าวหน้าไปมากค่ะโดยขณะนี้อยู่ระหว่างดำเนินการ 3 ส่วนสำคัญประกอบด้วย 1. การประกาศหลักเกณฑ์การดำเนินการการกำหนดอัตราการซื้อขายไฟฟ้าได้ผ่านกระบวนการรับฟังความคิดเห็นไปเรียบร้อยแล้วค่ะประเด็นทางเทคนิคที่เกี่ยวข้องกับ TPA Code หรือว่า สำหรับการเชื่อมต่อระบบสายส่งของทั้ง 3 การไฟฟ้าขณะนี้ได้รับข้อคิดเห็นและข้อสรุปร่วมกันจาก 3 หน่วยงานแล้วและคาดว่าภายในสิ้นเดือนนี้นะคะก็จะมีความชัดเจนเกี่ยวกับอัตราการซื้อขายไฟฟ้า Direct PPA และภายในปลายปีนี้จะได้ข้อสรุปอย่างเป็นทางการของโครงการ Direct PPA ค่ะโดยคาดว่าจะให้บริการผู้ที่ต้องการใช้ไฟฟ้าสีเขียวจาก Direct PPA ได้ในช่วงต้นปี 2569 นี้ไปฟังเลขาธิการกกพ.ค่ะ
Direct PPA นะครับซึ่งก็คือการให้ผู้ผลิตไฟนะครับได้เข้ามาใช้สายส่งนะครับแล้วก็สามารถที่จะใช้ไฟสีเขียวเนี่ยนะครับนำส่งจากต้นทางไปสู่ปลายทางเนี่ยตอนนี้เราก็มีการทำงานอยู่ 3 ส่วนด้วยกันนะครับส่วนแรกก็คือเรื่องของการที่เราจะต้องมีการประกาศหลักเกณฑ์ของ Direct PPA นะครับส่วนที่2นะครับก็คือเรื่องของการกำหนดอัตราแล้วส่วนที่3นะครับก็เป็นเรื่องในเชิงเทคนิคก็คือการรับฟังความคิดเห็นในเรื่องของ TPA Code นะครับสำหรับ3การไฟฟ้าแล้วก็ผู้ที่จะมาเชื่อมต่อกับระบบที่จะใช้สายส่งมีความคืบหน้าไปเยอะนะครับ ในส่วนของหลักเกณฑ์นะครับก็รับฟังความคิดเห็นจบแล้วนะครับในเรื่องของ TPA Code ตอนนี้ก็ได้รับข้อสรุปแล้วจากทั้ง 3 การไฟฟ้านะครับก็จะทำให้ในเชิงเทคนิคในเชิงของอัตราในเชิงของหลักเกณฑ์ก็เดินได้จากนี้ไปนะครับก็จะเป็น step ที่เราจะต้องเดินหน้าที่จะนำความเห็นของกกพ.เนี่ยนำเสนอต่อทางกบง.ก็คือคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานนะครับซึ่งมีท่านรัฐมนตรีพลังงานเป็นประธานนะครับ
คาดว่าตัวค่า wheeling charge นี่จะสรุปกันได้เมื่อไหร่คะ
ค่า Wheeling Charge เนี่ยก็คงไม่เกินสิ้นเดือนนี้นะครับภายในปลายปีเราก็จะมีข้อสรุปในเรื่องนี้นะครับแล้วก็จะเป็น Direct PPA ครั้งแรกของประเทศไทยนะครับให้ทุกคนได้เห็นนะครับตามนโยบาย Quick Big Win นะครับ
และคาดว่ามันจะมีการซื้อขายไฟจริงๆที่มีผู้ประกอบการขายไฟผ่านสายส่งของ ภาครัฐตรงนี้ได้จริงๆเมื่อไหร่
เนื่องจากนโยบายตามมติกปช.เนี่ยเขาบอกว่าในเฟสที่1เนี่ยให้สำหรับกลุ่มที่เป็น Data Center 2,000 เมกะวัตต์ก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ทำงานร่วมกันกับทั้ง BOI นะครับซึ่งเป็นหน้าด่านนะครับในการที่จะต้องรับลงทะเบียนนะครับกับผู้ที่มีความสนใจที่เป็นกลุ่ม Data Center แล้วก็กลุ่มของการไฟฟ้าภูมิภาคนะครับซึ่งก็มีผู้ที่เข้ามาติดต่อนะครับเราก็จะทำงานร่วมกันนะครับกับทั้ง BOI การไฟฟ้าภูมิภาคแล้วก็รวมถึงการไฟฟ้าฝ่ายผลิตด้วยที่ต้องเตรียมการขยายเรื่องของสายส่งอะไรต่างๆนะครับเพื่อรองรับความต้องการใช้ไฟในส่วนนี้ด้วยนะครับ เราก็จะได้เห็นภาพที่เตรียมตัวในช่วงปลายปีนะครับเดือนธันวาแล้วก็ต่อในช่วงต้นปีหน้ามกราคมถึงกับกุมภาพันธ์นะครับเราก็จะเห็นรายชื่อแล้วก็คนที่จะเข้ามาใช้ Direct PPA นะครับในเฟสแรกครับผม
ตัว UGT 2 ล่ะคะ
UGT 2 นะครับเป็นนโยบายอีกอันหนึ่งนะครับที่เป็นการเสริมในเรื่องของการที่ให้ผู้ที่ต้องการใช้ไฟสะอาดเนี่ยมีทางเลือกผู้ใช้ไฟแต่ละส่วนเนี่ยก็มีแนวทางของการใช้ไฟที่ไม่เหมือนกันคนที่ต้องการ จัดหาเอง นำเข้าสู่สายส่งเองแล้วก็ยินดีที่จะรับความเสี่ยงเองอันนั้นก็อาจจะต้องเป็น Direct PPA นะครับส่วนผู้ที่ต้องการความสะดวกแน่นอนก็อาจจะเลือก UGT 2 นะครับซึ่ง UGT 2 ก็เรียนว่าตอนนี้ก็การกำหนดอัตราก็ใกล้จะแล้วเสร็จแล้วเช่นกันนะครับก็คงจะประกาศในช่วงเวลาใกล้ๆกันกับ Direct PPA นะครับซึ่งก็ทั้งสองส่วนเนี่ยนะครับก็จะออกมาทำให้ทั้งภาคอุตสาหกรรมเองที่จะต้องเป็นผู้ใช้ไฟเนี่ยก็ได้เห็นสามารถที่จะเปรียบเทียบตัวเลขต่างๆนะครับให้มันเหมาะสมกับความสามารถของท่านเองที่จะเลือกใช้ไฟนะครับที่เหมาะสมนะครับ
คาดว่าผู้ประกอบการที่ต้องการใช้ไฟฟ้าสีเขียวเนี่ยน่าจะได้ใช้ UGT 2 นี่ก็ไม่เกินไตรมาส 1 ปีหน้า
ใช่เช่นกันครับภายในสิ้นปีนี้เราก็จะรู้ทั้งอัตราของ Direct PPA แล้วก็ UGT 2 พร้อมๆกันนะครับจะได้เปรียบเทียบกันนะครับ
ค่ะการใช้พลังงานสะอาดพลังงานสีเขียวนะคะก็เป็นเทรนด์โลกและโดยเฉพาะผู้ประกอบการที่ต้องส่งสินค้าไปยังต่างประเทศไปยังสหภาพยุโรปก็จำเป็นต้องใช้พลังงานสะอาดนะคะตามกติกา CBAM ของสหภาพยุโรปด้วยนะคะภายในไตรมาส 1 ปีหน้านะคะน่าจะได้เห็นของ Direct PPA ได้มีการใช้ได้จริงและก็รวมถึงทาง UGT 2 ด้วยค่ะ ท่านผู้ชมคะเรายังอยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานเราทุกคนบนโลกใบนี้อยู่ในยุคเปลี่ยนผ่านพลังงานค่ะจากพลังงานฟอสซิลไปสู่พลังงานสะอาดนะคะที่จะรองรับ โครงข่ายการพัฒนาโครงข่ายไฟฟ้าที่จะรองรับพลังงานสะอาดนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากทีเดียวค่ะและในค่ำคืนนี้นะคะผู้คนในแวดวงพลังงานแวดวงการผลิตกระแสไฟฟ้าทั้งประเทศเขาจะไปรวมกันที่งาน IEEE PES Dinner Talk 2025 นะคะเพื่อจะมาอัปเดตเทคโนโลยีการพัฒนาอุตสาหกรรมไฟฟ้าและรับฟังด้านนโยบายพลังงานของประเทศไทยค่ะจะมีการปาฐกถาพิเศษเรื่องนโยบาย Quick Big Win ด้านพลังงานโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานคุณอรรถพลฤกษ์พิบูลย์นอกจากนี้มี Dinner Talk Session นะคะการเปลี่ยนผ่านโครงข่ายไฟฟ้าและทรัพยากรพลังงานความท้าทายโอกาสและมาตรการรองรับนะคะเสวนาการโดยมี3ผู้ว่าการการไฟฟ้าเข้าร่วมเสวนานะคะทั้งผู้ว่าการกฟผ.ดร.นรินทร์ เผ่าวณิชผู้ว่าการ PEA ดร.มงคลตรีกิจจานนท์ผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงคุณวิลาสเฉลยสัตย์ก็เข้าร่วมเสวนาค่ะนอกจากนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะคะก็จะเป็นประธานในการมอบ4รางวัลด้วยกันค่ะ4รางวัลนี้ก็มอบกันประจำปีได้แก่ 1 IEEE PES Outstanding Engineer Award 2025 2 IEEE PES Outstanding Chapter Volunteer Award 2025 3 IEEE PES Women in Power Award 2025 และ 4 IEEE PES Young Engineer Award 2025 ค่ะก็คืนนี้นะคะพบกันที่งาน IEEE PES นะคะ 2025 ค่ะที่เขาจัดกันทุกๆปีนั่นเองนะคะช่วงประมาณปลายปีแบบนี้นะคะยังอยู่กันเรื่องของการใช้พลังงานสะอาดค่ะท่านผู้ชมเชื่อไหมคะว่านั่งเครื่องบินเดินทางต่างประเทศเดินทางในประเทศก็สามารถลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ได้นะคะอย่างล่าสุดนี้สายการบินเวียดเจ็ตไทยแลนด์นะคะเข้าร่วมกับบริษัทปตท.น้ำมันและการค้าปลีกจำกัดมหาชนหรือว่า OR เดินหน้าขับเคลื่อนอุตสาหกรรมการบินสีเขียวเพื่อขับเคลื่อนภาคอุตสาหกรรมการบินสู่เป้าหมาย Net Zero ค่ะโดยมีการลงนาม MOU กันไปแล้วค่ะคุณพิชิตเจียกิติมศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายการเงินสายการบินเวียดเจ็ตไทยแลนด์พร้อมด้วยคุณไพศาลอุดมกุลวณิชรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารด้านธุรกิจ Energy Solution ของ OR ร่วมลงนามบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ว่าด้วยความร่วมมือด้านน้ำมันอากาศยานยั่งยืนหรือว่า SAF ค่ะ คุณไพศาลรองประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ OR บอกว่าความร่วมมือในครั้งนี้นะคะจะเป็นผู้ให้ OR จะเป็นผู้ให้บริการจัดหาน้ำมันเชื้อเพลิงอากาศยานยั่งยืนหรือว่า SAF ให้กับเวียดเจ็ตไทยแลนด์ใช้เป็นเชื้อเพลิงทางการบินสำหรับเที่ยวบินพาณิชย์อย่างต่อเนื่องต่อไปในอนาคต ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมการบินของไทยในการมุ่งสู่อนาคตที่สะอาดและยั่งยืนค่ะโดยล่าสุดนะคะยกระดับการใช้ SAF สู่เที่ยวบินประจำระหว่างสุวรรณภูมิฟูโกะนะคะ ฟูกัวกนะคะ และย้อนไปเมื่อปี 2567 อันนี้ปีนภาพปี 67 แล้วนะคะเวียดเจ็ตเนี่ยได้เริ่มนะเที่ยวบินปฐมฤกษ์ระหว่างประเทศระหว่างกรุงเทพดานังเมื่อกรกฎาคมปี 2567 ที่ผ่านมาซึ่งนับเป็นสายการบินอันดับต้นๆในประเทศที่ให้ความสำคัญและดำเนินการด้านความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นรูปธรรมค่ะผู้บริหารเวียดเจ็ตไทยแลนด์บอกว่าสายการบินมีเป้าหมายลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์อย่างต่อเนื่องและตั้งเป้าเพิ่มสัดส่วนการใช้น้ำมัน SAF ให้ไม่น้อยกว่า5% ของเชื้อเพลิงทั้งหมดภายในปี 2573 เพื่อก้าวสู่เป้าหมายสายการบินสีเขียวตามแนวทาง Net Zero ของภาคอุตสาหกรรมการบินค่ะเรียกว่าก่อนขึ้นบินก็เติมน้ำมันที่เป็นน้ำมันอากาศยานยั่งยืนหรือว่าผสม SAF อยู่ในน้ำมันเครื่องบินนั่นเองนะคะก็เป็นโครงการดีๆที่นำมาบอกกันค่ะเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
ติดแล้วนะ
จากวันแรกที่แสงไฟสว่างขึ้น สู่วันนี้ที่พลังงานสะอาดขับเคลื่อนชีวิต ทุกเจเนอเรชันเติบโตภายใต้แสงสว่างเดียวกัน PEA เรามุ่งมั่นพัฒนาเทคโนโลยีและบริการจากรุ่นสู่รุ่น ด้วยระบบจ่ายไฟที่มั่นคง อัจฉริยะ แม่นยำ ควบคุมได้แบบเรียลไทม์ เราพร้อมเคียงข้างทุกก้าวของเทคโนโลยีพลังงาน ที่ไม่ว่าคุณจะอยู่ไกลแค่ไหน แสงสว่างยังคงเชื่อมถึง เพราะเราจะยกระดับเศรษฐกิจ คุณภาพชีวิต และสังคมไทยให้เติบโตขึ้นอย่างยั่งยืน ก้าวเข้าสู่ 65 ปี PEA พลังแห่งอนาคตเคียงข้างทุกเจเนอเรชัน Smart Energy for Better Life and Sustainability.
สนับสนุนรายการโดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคไฟฟ้าอัจฉริยะเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืน ยังอยู่กันที่พลังงานสะอาดนะคะเพื่อโลกที่ดีอย่างยั่งยืนค่ะล่าสุดนี้ทางไทยออยล์นะคะเขาส่งมอบระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับโรงพยาบาลพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีค่ะโดยคุณบัณฑิตธรรมประจำจิตประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของไทยออยล์นะคะส่งมอบระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้โรงพยาบาลพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานีโดยมีนายแพทย์อนุทองแดงสาธารณสุขจังหวัดสุราษฎร์ธานีเป็นผู้แทนรับมอบค่ะการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นี้นะคะทำให้โรงพยาบาลพนมสามารถลดภาระค่าใช้จ่ายด้านไฟฟ้าได้กว่า 50,000 บาทต่อเดือนค่ะผลประหยัดนี้จะถูกนำไปต่อยอดบริการทางการแพทย์ด้วยการจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างเช่นเครื่องมือตรวจเบาหวานขึ้นตาและอุปกรณ์หน่วยล้างไตทั้งนี้วิศวกรจิตอาสาไทยออยล์นะคะยังนำความรู้ด้านวิศวะจัดอบรมนะคะและสอนวิธีการใช้งานระบบผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ให้กับบุคลากรของโรงพยาบาลด้วยค่ะเพื่อการใช้งานอย่างยั่งยืนค่ะก็ส่งมอบให้กับทางโรงพยาบาลไปค่ะ CEO ไทยออยล์บอกว่าโครงการนี้เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของพลังงานความ เป็นอีกหนึ่งบทพิสูจน์ของพลังความร่วมมือที่สะท้อนเจตนารมณ์ของไทยออยล์ในการสร้างความมั่นคงทางพลังงานและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนเพื่อการเติบโตร่วมกันในสังคมอย่างยั่งยืนค่ะ ท่านผู้ชมคะมิจฉาชีพมาทุกรูปแบบนะคะก็เตือนกันได้ทุกๆวันเลยนะคะนี่ค่ะอย่างล่าสุดนี้ก็มาในรูปแบบของการหลอกลวงผู้ใช้ไฟที่ต้องการจะเปลี่ยนเป็น e-meter นะคะหลอกลวงให้ add นู่น add นี่ในการหลอกลวงนั่นเองล่าสุดนี้ทาง PEA การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคก็ออกมาเตือนประชาชนว่าอย่าหลงเชื่อค่ะการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคแจ้งเตือนผู้ใช้ไฟอย่าหลงเชื่อมิจฉาชีพอ้างเป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคติดต่อหลอกขอข้อมูลผ่านช่องทางของ PEA และก็ย้ำว่า PEA นะคะไม่มีนโยบายติดต่อผู้ใช้ไฟฟ้าโดยตรงเพื่อเปลี่ยนมิเตอร์ใหม่หรือทำธุรกรรมใดๆค่ะการเปลี่ยนมิเตอร์จานหมุนนะคะเป็น e-meter เนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจะเป็นผู้ดำเนินการเปลี่ยนให้ผู้ใช้ไฟเองโดยผู้ใช้ไฟไม่ต้องติดต่อเข้ามาขอเปลี่ยนและที่สำคัญไม่มีค่าใช้จ่ายในการเปลี่ยน e-meter ด้วยนะคะซึ่งการไฟฟ้าจะดำเนินการให้เมื่อมีความพร้อมในทุกๆด้านนั่นเองนะคะก็ย้ำว่าถ้าติดต่อไปบอกให้คุณเปลี่ยน e-meter ให้โหลดนั่นโหลดนี่ติดต่อหรือว่าให้เข้าไปในแอปใดก็ตามถือว่าเป็นการหลอกลวงจากมิจฉาชีพค่ะก็ย้ำกันมานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันทางททบ 5 จันทร์อังคารพุธ 10:05 น.กับดิฉันสร้อยฟ้าโอสุคนทิพย์วันนี้สวัสดีค่ะ